ก็ถือว่าเราวันนี้เราก็มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าก็เป็นเป็นพี่แป้งก็เป็นคนที่อยู่และเข้าใจวงการฟุตบอลมานานโดยตลอดอยู่แล้วคงต้องดูต้องดูในเรื่องของนโยบายด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ ทุกๆทีม พี่ๆทั้งทั้งสองทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์แล้วก็ บี จี ก็ให้การสนับสนุน ซึ่งผมคิดว่าก็คงก็ก็เป็นหนึ่งในทีมงานของพวกเราอยู่แล้วทั้ง สิบหก สโมสรนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ผมผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าเรื่องรายละเอียดของนโยบายหรืออะไรเป็นอย่างไร แต่ว่าก็ก็พร้อมพร้อมนะครับ พร้อมดูแล้วว่าเออพี่ก็เป็นพี่แป้งก็เป็นหนึ่งคนที่ที่ที่น่าจะพร้อมที่สุดตอนนี้ ผมว่ามันมีหลายเรื่องมากนะครับ ก็คงต้องเป็นก็ผมคิดว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องเอ่อการที่จะจัดการให้ เอ่อเกิดการสนับสนุนนะครับงบสนับสนุนให้กับแต่ละทีมรากหญ้าเนี่ยนะครับ ได้มีเงินเข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกๆคนประชุมร่วมกันอยู่แล้ว รู้ปัญหาอยู่แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่แป้งก็เป็นคนหนึ่งแล้วก็พี่ปิ๊บแล้วก็คุณเนวินก็เป็นหนึ่งใน สามคนที่ประชุมร่วมกับพวกเราตลอด ซึ่งผมคิดว่าก็คงรู้ปัญหาอยู่แล้ว